พวกคุณรู้กันไหมครับว่ามี Youtuber Roblox โดนตำรวจบุกถึงบ้าน และเหตุผลที่เขาโดนเนี่ยทำผมโคตรสงสารเขาเลยครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้นะครับขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับคือช่องผมนะฮะส่วนใหญ่ทำเกี่ยวกับเกมผีครับ เพราะงั้นถ้าคิดถึงคลิปผีคิดถึงคลิปผมนะครับ มี Youtuber Roblox คนหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาเป็นไอดอลผมเลย ชื่อ Flush ครับ ได้โดนตำรวจบุกบ้านแบบโคตรจะงงเลยนะครับ คือเรื่องมันเริ่มก่อนที่เขาจะโดนตำรวจมาบุกบ้านนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์ก่อน ที่เขาจะลงคลิปไว้ว่าจะโดนตำรวจบุกบ้าน ในวันที่ 23 เมษายน 2025 ครับ ตัวของ Flush เองได้ลงคลิปว่าตัวเองเนี่ยถูกแบนจากทาง Roblox แบบปริศนา พร้อมด้วยเหตุผลว่าเขาได้ทำการคุกคามบุคคลอื่นครับ โดยตัวของ Flush เองเนี่ยนะครับก็ได้พยายามทำการส่งอีเมลกับทาง Roblox ว่าเออทำไมโดนแบนวะ เป็นอะไรอ่ะ ขอยื่นอุทธรณ์ได้ไหมอ่ะ ร้องเรียนได้ไหมอะไรทำนองเนี้ย Roblox ก็เลยตอบกลับมาว่าไม่ได้ เขาตรวจสอบดีแล้ว นี้ทาง Flush ก็เลยสับสนนะครับว่าเขาไปทำอะไรไว้วะ เขาเหลือบไปเห็นอีเมลอีกอันหนึงนะครับที่ Roblox ตอบกลับมาตอนตี 1 56 นาที ในตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาอะนอนแล้วนะครับ และเมลนั้นมันคือเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะโดนแบนเพียงแค่1ชั่วโมงนะครับ ซึ่งใช่ครับตามที่คุณผู้ชมคาดการณ์ไว้เลย มีใครสักคนพยายามปลอมแปลงเป็นเขา และได้ทำการส่งอีเมลแปลกๆนั้นไปยัง Roblox ซึ่งตัวเขาเองก็ได้ทำการตอบกลับอีเมลไปนะครับว่าผมขอดูข้อความต้นฉบับได้ไหมเผื่อมีคนปลอมแปลงเป็นผม แต่ตัวของพนักงาน Roblox ที่เขาส่งอีเมลไปถาม ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นบอทนั่นแหละซึ่งก็มี Youtuber อีกคนหนึ่งนะครับ โดนแบบเดียวกันเลย นั่นก็คือเจมส์แอนเลอร์ หลังจากนั้นพนักงานที่เขาได้ส่งอีเมลไปถาม ก็ได้ตอบกลับอีเมลมาว่า โอ้ ทางเราเนี่ยขอโทษด้วยนะ เราไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรกับคุณได้เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ งงเลยทีนี้นะครับ โดนแบนก็ไม่รู้เรื่อง แถมทาง Roblox ก็ปฏิเสธที่จะช่วยอีก ซึ่งก็ตามที่เกิดขึ้นกับเจมส์แอนเลอร์เลยครับ ขอข้อมูลอะไรจากทาง Roblox ได้เลย แต่ที่เขาสามารถทำได้มากที่สุด คือการลดโทษ 3 วันให้กับเจมส์แอนเลอร์นั่นเองครับ แต่ตัวของ Flush เองก็ยังมาบอกด้วยว่าเคสของเจมส์แอนเลอร์เนี่ยมันรุนแรงมากๆเลยนะ มันแรงจนขนาดว่ามี FBI เนี่ยมาเคาะบ้านเลยนะครับ โดยที่ในระหว่าง Flush กำลังทำคลิปนี้แล้วก็พูดไปในคลิปเนี่ย เขาไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะตกเป็นเป้าหมายคนต่อไปของ FBI ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกันแบบต่อเนื่องมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Geekcraft เองที่เกิดเรื่องนี้เมื่อประมาณปีที่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่เขาเพิ่งมาเล่าเรื่องนี้ 8 วันที่แล้ว ก่อนที่จะเกิดเรื่องของ Flush โดย Geekcraft เนี่ยได้รับอีเมลจากทาง Roblox Support นะครับ ส่งมาว่าคุณพยายามจะลบบัญชีหรือเปล่า และตัวของ James Sandler ก็โดน FBI บุกบ้าน และอีกไม่กี่วันต่อมา Flush จะเป็นรายต่อไปครับ สังเกตได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมากเลยนะครับ แล้วผมก็เดาว่ามี Youtuber หลายๆคนโดนแบบนี้เหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูด แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคุณผู้ชมทราบกันไหมครับว่าในหน้า Support ของ Roblox เนี่ยจะมีให้ใส่อีเมล แต่ใช่ครับ มันจะมีแค่ใส่อีเมล กับยืนยันอีเมล ไม่ได้มีการให้ใส่รหัสอะไร จากตัวเราทั้งนั้น และแน่นอนครับ เขาใช้อีเมลของ Youtuber เหล่านี้ในการโจมตีด้วยวิธีนี้ครับ กลุ่มคนปริศนาใช้ช่องโหว่ตรงนี้ส่งอีเมลไปหา Roblox Support เขียนข้อความแปลกๆออกไป อย่างในกรณีของ Geekcraft เขาเขียนไว้ว่าอยากจะลบบัญชี ส่วนกรณีของ Flush เองคือเขาโดนเขียนไปว่า ตัวผมเนี่ยกำลังจะผลิตระเบิดและอาวุธสงครามครับ ไม่ใช่แค่อีเมลเดียวนะ หลายอีเมลด้วย แต่ skill การเขียนรายงานน่ะคือมันห่วยมากเลยนะครับ เขียนไปให้ Roblox Support เนี่ย Flush เองบอกว่า grammar เนี่ยมันเละเทะเหมือนเด็กเขียนเลย เขาก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นเด็กๆ มาเกรียนคีย์บอร์ดนั่นเอง ถ้าเทียบกับชีวิตจริงนะครับ นี่จะเรียกว่าคลื่นอาชญากรรม หรือว่า crime wave คือการที่ใครสักคนหรือคนสักกลุ่มเนี่ยค้นพบวิธีการสร้างความเสียหาย หรือใช้ประโยชน์ช่องโหว่ของระบบ ในการโจมตีเป็นระลอกระลอกครับ คือการทำแบบเดิมซ้ำๆหรือว่าโจมตีซ้ำๆซ้ำๆแต่ก็ไม่เชิงสุ่มนะครับ เพราะว่า crime wave หรือว่าการก่ออาชญากรรมเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ซึ่งเป้าหมายของคนพวกนี้คือคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ อาจจะเพื่อสร้างความหวาดกลัวต่อตัว Youtuber หรืออาจจะทำให้เสียงานเสียการ หรือว่าคนที่ทำจริงๆ แล้วอาจจะเป็นแฟนคลับของ Youtuber สักกลุ่มหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้อะถ้าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ไปทำอีเมลหลุดไว้เหรอ ก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่ตัวของ Flush เองเนี่ยอยากจะเข้าร่วมกับ Star Program เขาต้องทำการแนบอีเมลไว้ที่หน้าบัญชีโปรไฟล์ของ YouTube ครับ คือมันทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าไม่ว่ายังไงแล้วอีเมลก็เป็นสิ่งที่ใครสักคนสามารถแอบอ้างคุณได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอีเมลส่วนตัวหรืออีเมลธุรกิจก็ตาม โดยเฉพาะ Youtuber เนี่ย คือถ้ามันเป็นที่ไทยนะ ผมว่าพวกเนี้ยแม่งแบบไปหลอกเอา True Money Wallet คนอื่นแล้วแหละ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ปลอดภัย จริงๆ ให้ใครสักคนจากทีมงานของ Roblox เนี่ยเข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์ YouTube ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า ก็คงจะพอละ ส่วนอีเมลเนี่ยไปส่งกันหลังบ้านก็ได้ แล้วทีนี้ตัวของ Flush เองนะครับ ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2025 Flush ได้ทำการลงคลิปใหม่ครับ บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยโดนตำรวจมาเคาะบ้านแล้วนะครับ ตอนเวลา 5 ทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนั้น Flush ก็นอนแล้วแหละ เขาได้ยินเสียงคนทุบประตูนะครับหมาเขาเลยเริ่มเห่า เขาก็เลยเดินไปที่ประตูนะครับในสภาพงัวเงีย สรุปแล้วเขาเจอตำรวจ 5 คนนะครับมาพร้อมกับอาวุธปืนด้วย ตำรวจเลยถามไปว่าเราขอเข้าไปคุยในบ้านได้ไหม Flush ตอนนั้นก็งงเลยอะไรวะมันทำไมเราผมไปทำอะไรไว้เนี่ย Flush ก็เลยตอบกลับไปว่าโอเคครับเข้ามาคุยในบ้านก็ได้ เดี๋ยวผมเอาหมาไปเก็บก่อน แล้วตำรวจนะครับเขาก็เดินค้นไปรอบบ้านเลยครับ เอาไฟฉายส่องนู่นส่องนี่ เดินหาพยานหลักฐานสิ่งผิดกฎหมาย แล้วก็ใช่ครับ เขาพยายามหาระเบิดอยู่ ตำรวจเลยหันไปถามฟลัชที่กำลังยืนงงว่า รู้ไหมว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ฟลัชเลยตอบว่าไม่รู้ครับเขาเลยถามอีกว่าคุณรู้จัก Roblox ไหมว่า Roblox มันคืออะไร คุณรู้ไหมฟลัชที่เป็น Youtuber Roblox ก็เลยบอกเอ้ยอะไรวะเนี่ยโดนเล่นแล้วแน่เลยฮะเขาก็เลยพยายามอธิบายให้ตำรวจฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตำรวจนี่แบบอ๋อเอาอีกแล้ว Youtuber โดนแบบนี้อีกแล้วตำรวจก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปก่อนเดี๋ยวไปตามสืบให้ แล้วทีนี้กลับมาในสถานการณ์ตอนปัจจุบันของ Flush บ้างครับตัวของ Flush เนี่ย ได้ทำการทักไปหา Geekcraft คือเขาพูดเองไม่ได้นะ เพราะว่าติดต่อเมลไปหา Roblox แล้วมันก็แบบส่งแต่บอทมาคุยด้วยอะ่ะ ไม่มีใครมาคุยด้วยแบบจริงจังเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ พูดเองไม่ได้ ให้พี่ใหญ่ช่วยดีกว่า แล้วก็เมลกลับไปหา Roblox อีกครั้งว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ ผมไม่ได้ทำเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์มันรุนแรงมาก มีตำรวจบุกมาถึงบ้านผมด้วย แล้วรู้ไหมครับว่า Roblox เนี่ยมันตอบกลับมาว่าอะไร Roblox แม่งตอบกลับมาว่าพวกเราเสียใจกับสถานการณ์ที่คุณต้องพบเจอตอนนี้ด้วยนะ อย่าตกใจแล้วก็อย่าตื่นตระหนกไปเลย ลองติดต่อผู้ใหญ่ที่หนูเชื่อใจได้ไหม จะติดต่อผู้ปกครองหรือคุณครูของหนูก็ได้ แล้วก็อ่ะนี่เขาเลยให้เบอร์สายด่วนป้องกันการฆ่าตัวตาย อะไรวะ Roblox อะไรอะไรอะไรทำอะไร พยายามทำอะไรอยู่ สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เขาติดต่อไปหา Geekcraft แล้ว เขาก็ได้รับอีเมลมาครับ เขาได้คุยกับพนักงานจริง ๆ ที่น่าจะเป็นคนนะครับ ที่คาดว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยเขาเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาน่าจะเข้าใจแล้วแหละ นี่ไง ไปคุยกับลูกพี่ Geekcraft ไว้เส้นใหญ่ไง เออ พนักงานตัวจริงติดต่อมาเลย รอดมาได้เฉยนะครับ สรุปเขาก็สามารถเปิดบัญชีคืนได้แล้วครับ และในตอนนี้เขาน่าจะเพิ่มระบบในการรักษาความปลอดภัยของบัญชีมากขึ้น ให้กับตัวของ Flush นะ ก็คืออาจจะให้คนจริงๆเนี่ยมาช่วย double check หรือว่าเช็คอีเมลอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละเวลามีคนส่งไปเนาะไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้กับคนธรรมดายังไงส่วนทางแก๊งตำรวจที่บุกมาบ้านของ Flush นะฮะปัจจุบันก็คงจะส่งเรื่องไปให้สายสืบไปตามหาแล้วและพวกเด็กเกรียนคีย์บอร์ดผมว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละเพราะทาง Flush เองเนี่ยก็ได้จ้างทนายแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่ทนายธรรมดานะแล้วเขาก็ไม่ได้จ้างคนเดียวด้วย คิดว่าคนรวยขนาดนี้ที่ทำ YouTube อ่ะเขาจะจ้างอะไรครับเขาจ้างเป็นทีมเลยครับ ทีมทนายสายสืบเลยครับ เรียกได้ว่าโดนทั้งทีมทนายของ Flush โดนทั้งตำรวจสายสืบ แล้วก็ FBI เอง และอาจจะโดนทนายของ Youtuber คนอื่นที่รอเล่นด้วยเหมือนกันนะฮะ ผมว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะอยู่ยากแล้วนะครับ แต่ตัวของ Flush เองเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายไว้ก่อนจะจบคลิปด้วยนะครับว่าเนี่ยเขาจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องดราม่าอีกแล้วนะ คนอื่นพูดแทนดีกว่า เขาไม่ enjoy เกี่ยวกับการพูดเรื่องดราม่านะครับ เพราะว่าช่องเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับดราม่าโดยตรงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ถ้าจับตัวมันได้เนี่ยเดี๋ยวจะไปขึ้นศาลเงียบๆเอง เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่า Roblox มันยังมีช่องโหว่อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ ซึ่งนั่นแหละครับ มันก็เป็นหน้าที่ของคนที่เขาต้องอยู่ในระบบในการจัดการเรื่องพวกนี้เอง แล้วก็ผมอยากให้คนมาตอบอีเมลเยอะๆ เข้าใจว่าบางทีมันมีบอทเยอะ หรือว่าอะไรเยอะในการช่วยตอบอีเมล แต่ว่าอยากให้เห็นถึงความสำคัญกับ Youtuber คือจริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้า Youtuber เขาส่งอีเมลไปว่าเขาโดนคนบุกมาถึงบ้าน โดนตำรวจบุกมาถึงบ้านอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องแล้วนะ Roblox ส่งคนไปอย่างนั้นไม่ได้นะ ไม่ให้บอทไปตอบกลับอ่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านี้ ก็อยากให้เพิ่มพวกแบบว่าคนที่มาตอบกลับอีเมลจริงๆอ่ะ ไม่เอาบอทแล้วนะ จริงๆ ทุกๆความสำคัญมันไม่ใช่แค่ Youtuber ก็ได้อะผมอยากให้เขาตอบกลับเมลทุกคนเลยอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ